ครับ สวัสดีครับ FC คนบากามร้อยเอ็ดแล้วก็วุฒิชัยอะไหล่เก่าร้อยเอ็ดครับผม วันนี้ เจอกันที่เช้า วันศุกร์ที่ 12 ครับ 12 พฤศจิกายน 64 ครับผม วันนี้ก็ทักทาย FC เหมือนเดิมครับผมเรื่องอะไรแล้วก็ดีใจตื่นเต้นที่ ได้รถแห่ได้ออกครับวันนี้ออก2คัน ออกรับงานครับผม ไม่บอกไม่แจ้งพิกัดเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังอาจจะไม่ไฟเขียวเท่าไหร่ครับผมก็เลยยังไม่แจ้งพิกัดครับ เมื่อวานได้ขับรถเล่น ครับขับรถเล่นแล้วก็ได้ ซื้ออะไรเข้ามาใหม่ก็จะมีเยอะแยะครับผม มีทั้งคาบู LS สวยครับผม ลูกหนึ่ง850 บาทครับถ้าในสนใจบอกได้ชุดหน้าใหญ่ชุดหน้าแกน33 มิล TZR VR ก็ได้หรือจะคิดยังไงก็ได้แล้วแต่ก็คือ เดิม 2,500 แปลงคอ 3,500 ครับเลือกเอาแปลงคอคือใส่ได้ทุกรุ่น เวฟ125โซนิก เวฟร้อยเก่าคาเซ่สแมัชอะไรต่างๆสั่งได้ครับผมอันนี้สำหรับชุดหน้าครับผม แล้วก็ถัง LS ถัง LS ใบนี้สวยครับ 1,500 บาทครับผมถ้าในสนใจก็ทักมาครับผมสำหรับถัง LS แล้วก็ ชุดสีท้ายชุดสีท้ายเป็นท้ายเป็ดตัวเก่าท้ายเป็ดตัวเก่าตัวนี้ ตัวนี้ถ้าท่านไหนชอบก็650 บาทครับผมเอาไปเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูของครับผม ก่อนอื่นก็ต้อง เดี๋ยวจะพาชมอะไรเก่าไปด้วยแล้วก็อะไรใหม่ด้วยครับผมก่อนอื่นก็ จะเริ่มกันที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือ ล้อ DID ครับผม ล้อ DID ครับ140 120 17 DD แท้เชียงกงงานเก่า ครับอยู่ที่วงล้อละ650 บาทถ้าเป็นคู่จัดให้ครับ 1,200 บาทครับผม ครับ อันนี้ก็ชุดหน้าครับมีเยอะครับผมชุดหน้า ต่างๆนานาครับผมแล้วก็อันนี้ก็เครื่องเวฟร้อยเก่าแล้วก็เวฟแซดแล้วก็125ก็มีครับผม แล้วก็ชุดหน้าพร้อมโครงครับผม ครับสั่งได้ครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นผ้าเบาะสีครับผมนี่เป็นผ้าเบาะสีของเวฟ125เวฟร้อยเก่า วันนี้จะส่งให้พี่ชายก็คือ MX ครับ MX ทำวิบากของพี่แปะซอยตันครับผมซึ่งได้เบาะมาเดี๋ยวจะหุ้มเบาะให้สวยๆครับ ผ้าเบาะใส่ได้ทุกรุ่นเช่นเวฟ125เวฟร้อยเก่า โซนิก MX ครับผมอันนี้คือผ้าสีฝากไปด้วยครับผมใส่วิบากก็ได้ครับผม ครับ ส่วนเช้าวันนี้ก็ จะจัดส่งโครง125ที่ดามครับผมให้ ใต้สงขลามั้งครับนี่ฮะตอนนี้กำลังจะประกอบหรือว่ากำลังจะเชื่อมครับผมสำหรับโครง125ครับผมทำบังลมครับ ครับตัวนี้ก็ผ้าเบาะแล้วก็สวิงอาร์มแล้วก็โช้คครับผมคุยไปหลายวันแล้วไม่เอาครับผม ครับ ส่วนเจ้านี้ก็125กำลังจะขึ้นวันนี้ครับผมที่โพสต์หรือว่าทำคลิป 2-3 วันที่แล้วแต่ ช่างวันนี้ขาดเยอะครับขาดหลายคนครับผมก็เลยยังไม่เสร็จเท่าไหร่แล้วแกไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ครับผมก็จะไปตกที่เทน่าครับเทน่าวันนี้น่าจะเสร็จครับผมทำใส่ท่อใส่วงล้อใหม่ขึ้นใหม่ดามเทน่าครับแล้วก็เป็นข้อบีด ลูกแดดครับผมน่าจะวิ่งดีคันนี้ครับผม ครับก็ฝาก FC ครับผม อุดหนุน อะไร ทำวิบากบังลมหรือ อุดหนุนอะไรถอดเชียงกงครับฝากไว้ด้วยครับผม อุดหนุน5 บาท 10 บาทครับได้ถ้าท่านไหนอุดหนุน ครบยอดครบ 2,500 รับเสื้อฟรี1 ตัวครับผมแล้วก็จองรถแห่หรือว่าจองเครื่องเสียงไปในงานของท่านหรืองานอะไรต่างๆนานาครับรับประเดเสื้อ1 ตัวครับผม ส่วนข้างหลังก็จะเป็นผ้าเบาะใส่ทุกรุ่น550 บาทครับเป็นสีครับผมเนี่ยฝากไว้ด้วยครับผมครับ ส่วนนี้ก็เป็นตัวถัง ของเวฟร้อยเก่าเวฟ125แล้วก็เวฟ110 ไอแล้วก็ทำดามโครง ทำตรงรุ่นทำสวิงอาร์มตรงรุ่นของผม สวิงอาร์มจะไม่ตัดตัวถังครับผมเนี่ยใส่ตรงลงได้เลยครับไม่ตัดตัวถังคือ ไปถึงก็ใส่ได้เลยครับผมทำสีที่ท่านชอบก็โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูอะไรกันครับผม เนี่ยบรรยากาศเช้าๆครับผม หน้าโกดังครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นซาเล้งครับซาเล้งก็สามารถจัดส่งได้ทั่วไทย ครับ วงล้อ จากทำจากล้อมอไซค์หาอะไรง่ายๆครับผมแล้วก็ รถเข็นน้ำบาง 2,000 หนา 2,500 ครับผมฝากไว้ด้วยครับส่งได้ทั่วประเทศครับผม อันนี้คือพ่วงข้างแล้วก็ รถเข็นน้ำรถซาเล้งครับผมเดี๋ยวแต่คนจะเรียกครับผม ส่วนเจ้านี้ก็อีกสักครู่วิ่งหาเสียงครับผม วิ่งหาเสียงครับผมสายมาก็จะขับรถแห่ออกงานครับวันนี้ออก2 คันคันเล็ก1แล้วก็คันเขียว1ครับผมฝาก FC กดติดตามด้วยครับจะทำคลิปเรื่อยๆครับผมทำคลิปโน่นคลิปนี่หรือโปรโมชั่นดีๆอะไรต่างๆก็ค่อย พูดคุยกันในแชทหลังไมค์ก็ได้ครับผม วันนี้ท่านไหนจะจองคิวงานของรถแห่งานราชงานหลวงงานราชการงานส่วนตัวงานทำบุญกฐินงานบวชอะไรต่างๆก็จองได้ครับผมช่วงนี้ก็ว่างกันเยอะอยู่แล้วก็รถผมมี4 คัน 4 คันตอนนี้ออก2เหลือ2ครับผมฉุกเฉินได้ไปเปิดเล่นได้ธรรมดาได้ครับผม มัดจำวันนี้รับเสื้อ1 ตัวเหมือนเดิมครับผมกติกาเดิมครับผมแล้วก็ งานผมไม่ได้กินมัดจำถ้ามีปัญหาหรือ ราชการหรือผู้ใหญ่บ้านกำนันไม่ให้เล่นเลื่อนได้ครับผมเป็นบุญบั้งไฟบุญอะไรต่างๆสงกรานต์ปีใหม่อะไรว่ากันไปครับอันนี้ฝากเลยครับ FC นี่คือคันใหญ่ครับผมแล้วก็คันเล็กครับผมครับ ส่วนตอนนั้นก็เป็นโรงจอดรถครับผมเดี๋ยวจะทำอาณาจักรให้เนี่ยฮะอันนี้คืออะไร อะไรก็ได้มาเมื่อวานก็จะมีโช้คใหญ่ครับ นี่ฮะ โช้คใหญ่มากครับผม ครับขออนุญาตครับผม นี่ฮะตอนนี้ก็จะเป็นโช้คใหญ่ โช้คใหญ่เยอะแล้วก็ ล้อครับผมล้อ185 17กับ215 17ท่านไหนชอบใหญ่ๆมาเอาครับเนี่ย ครับ215 17ดีแท้งานเก่า ครับแล้วก็185 17ครับผมคู่นี้ก็จัดไป 1,500 แล้วกันครับครับคู่หนึ่งครับผม สำหรับล้อโตดีงานเก่าครับผม ก็ส่งได้เลยครับวันนี้ขอทำยอดครับผมครับแล้วก็พวกดุมหน้าดุมหลังอะไรต่างๆนานาครับนี่ฮะ ครับโช้คใหญ่ครับมาแล้วครับล้อแม็กต่างๆ ครับชุดหน้า ครับผมสวิงอาร์มโซนิก อะไร LS ท้าย LS นี่ฮะถัง LS ที่ผมพูด ครับสวยครับ นี่ครับพื้นเดิมครับไม่ปะไม่ผุครับเดิมๆครับผม 1,500 บาทจัดไปครับผม แล้วก็ คาบู LS ไม่รู้อยู่ไหนฮะอยู่ในนี้นะฮะก็คือเมื่อวานได้เพิ่งมา แล้วก็ผ้าเบาะพวกเบาะต่างๆนานาครับผม เบาะ ยูบ็อกครับผมแผงคอครับผม ครับสั่งได้แล้วก็จะจัดส่งให้ท่านหรือแผงคอที่แปลงครับแปลงใส่เวฟ100 125ได้เลยครับผม ครับ เช้านี้ก็ ทักทายพอคำปากคำพอเดี๋ยว สักครู่ก็จะออกงานครับผม ครับ ออกงานแล้วก็ เตรียมตัวครับผมเช็คระบบให้ครับผมครับยังไงก็ขอขอบคุณ FC ที่กดติดตามนะครับผม ฝากไว้ด้วยสำหรับ คลิปหน้าก็คือจะทำอะไรดีๆให้ดูครับผมฝากกดติดตามช่อง YouTube วุฒิชัยอะไรกับร้อยเอ็ดแล้วก็ เพจรถแห่สามพี่น้องแล้วก็อุดหนุนจุนเจืออะไรด้วยครับผม จำที่บอกครับผม ถ้าท่านไหนกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็แคปหน้าจอขึ้นมาแล้วก็วางใต้โพสต์รับเสื้อ1 ตัวครับผมอันนี้คือกติกาข้อที่1ในการแจกเสื้อ2ซื้ออะไรครบ 2,500 ครับรับเสื้อฟรี1 ตัวครับผมท่านไหนยังไม่ได้หรืออะไรก็ทักแชทมาแล้วกันครับผมหรือว่าอุดหนุน ข้างหน้าก็ได้ครับวันหน้าก็ได้ครับผมแล้วก็3จองคิวรถแห่วันนี้รับเสื้อ1 ตัวครับผมไม่เกี่ยวไม่กินมัดจำทุกกรณีครับผมแต่สามารถเลื่อนงานได้ถ้า ติดโควิดหรืออะไรเช่นที่พยาบาลกำนัน นายอำเภอไม่ให้เล่นนะครับครับ ส่วนตัวนี้ก็ขอยุติการทำคลิปแค่นี้ก่อนครับครับผมสวัสดีครับ